สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับตอนนี้เราได้เดินทางมายังวัดบ้านกวนบุ่นนะครับ มาเพื่อช่วยงานนะครับ โอ้โหแปลกหูแปลกตามากครับ มีการประดับนะครับ ระยิบ ระยัดระยะระยับระยิบระยับ นี่ครับ นี่คือธงธงธง แล้วก็เดินทางมาเพื่อจะช่วยงานนะครับ นี่ครับ องค์พระศิวลี องค์เล็กองค์ใหญ่นะครับ
มีการย่างไหมล่ะ
สวัสดีครับ ระบองประโอนกรุบกรุบคะเนีย
ได้บักบักบักใบดุกดุย
ดำไดดึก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 กระเดา ดินดินกระเดา
สมช่วยสมช่วย
แล้วก็มาดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับมาเราไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เพิ่งมาเป็นครั้งแรก
เพิ่งมาเป็นครั้งแรก เฮ้ยอยู่วัดไงพี่ อยู่วัดโกหกไม่ได้นะ
โอ้โหข้างล่างก็จัดเป็นโต๊ะ รับรองนะครับ นะครับข้างล่างมันก็ ไม่ทราบว่าเขาทำอะไรกัน เดี๋ยวเราค่อยลงไปดูนะครับเพราะผมเพิ่งมาถึง เงย เงย
อะไรนะพี่ไก่
เดี๋ยวนี้มีเสียงเพลงอีกครับ
อ๋อ นึกว่า อ๋อแหละพี่ไก่
เจอคนสวยคนหนึ่งนะครับ
พี่ไก่
สวัสดีครับแม่
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ๊ะใครเนาะ
ใครน้องมา
ทางโน้น
ผู้บ่าวทางไหนเนาะ
มันไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับบรรยากาศแบบนี้
เอ้าบ่นกันเมื่อกี้นี่นะ เราบอกขาดช่างนะวัดเนี่ยขาดช่าง
โอ้ สวัสดีครับ
ว่า
อืม
ทำไมเนาะมาวันนี้
แบลบองโปนกรุ๊ปกรุ๊ปเคลียร์แซมไซช่างเดี่ยวชาแนลสวัสดีครับ
โอ้เว้ย <laughs> สวัสดีค่ะ ตั้งเดียวมาแล้วนะ เราวนหาอยู่นะ
ใช่เออใช่เราบ่นตั้งนานอ่ะเพิ่งจะมาเนี่ย
เราว่าอย่าง อ่าคุณพนมวานสวัสดีนะคะนะคะ
เราเป็นช่าง
ช่างเดียวท่านบนหาแต่เช้าทำไมเพิ่งรู้สึกตัวตอนนี้
เออใช่เรารู้สึกโดนจัง
ผมคิดฮอดตั้งนานแล้วครับเขาเพิ่งปล่อยตัวครับ
เรารู้สึกโดนจัง
เขาบอยู่ผมก็เลยลากออกมาครับแกะโซ่ออกมาได้ผมก็มาเลยครับ
อืม
ผมก็หู้อยู่ว่าสายบุญอยู่นี่ผมก็เลยเอ้าวางใจแน่จังน้อยนะครับ
โอ้ย
คำพูดอยู่ผมก็
ถ้าวีออสกับยายฮันนี่ไม่มานะไม่เสร็จนะพื้นน่ะเห็นไหมเขาเขาเนี่ย
อื ม โอ้ต้องขอบขอบคุณแม่มากๆครับ
พี่พี่
ครับขอบคุณครับอย่าลืมติดตามนะคะ
พี่ตรวจงานที่ผ่านไหม ต้องเอามือลูบเนี่ยลูบอย่างนี้นั่นเนี่ย
อย่าอย่าพูดถึงขนาดนั้นผมละอายใจครับ ผมก็เพิ่งมาครับ
ต้องตรวจงานนะ
ผมจะเอาหน้าไปตำหนิใครได้ครับคิดคุณคิดดูสิครับ
ต้องตรวจงานจะได้สวยไม่สวย
มาหาแม่นะครับแม่แม่บ้านพี่บ่าวหอมนะครับ
เดี๋ยวง่วงนอนก็นอนได้นะ
เออล้มลงนอนได้เลยนะเขาสับ
เฮ้ย
ผ้า
เพื่อน ไม่เจอกันนานสบายเหรอ อื
เออสบายดี
ม อืมอืม นี่นี่ครับ แม่ทำอะไรครับ
ไม่จัดตู้
จะตู้อ๋อตู้ตู้เนี้ย
ใช่
เป็นของเอฟของที่
ผู้ใจบุญ
ผู้ใจบุญมาทำ
แม่
ถวายเนาะครับ
คน
โอ้เยอะแยะเลยข้างล่างก็มีบ่แม่
แม่ใช่หมดเลย
อืมนี่ก็คือแม่บ้าน
ใช่หมดเลยนอนสองตู้
พี่บ่าวหอมหรือพ่อบ่าวหอมของผมนะครับ
ช้างที่วัดได้ไหมจ๊ะเดินทางพรุ่งนี้ ได้ครับได้ครับผมมี อ่ามี มีหมอนมี
อันนั้นก็แม่นบ่ครับแม่
แม่นเบิด
ได้ครับได้
อ๋อ
ใครที่ท่านไหนไม่สะดวกก็พรุ่งนี้ได้
อันนั้นนั่นน่ะแม่นเบิด
อืมครับปะไปดูเดี๋ยวพาไปดู
ผ้าห่มอะไรเรียบร้อยนะครับ
เอามาวางไว้ตรงนี้แล้ว
ถ้าจะมาร่วมบุญก็
นี่นี่ก็ใช่ครับนี่นี่นี่
เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วกับข้าวกับปลาเดี๋ยวพรุ่งนี้เราอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเก็บทุกอย่างไว้ให้ตั้งแต่วันวันแรกแล้วเราจะว่าเก็บเลยเหลือ
นี่ก็ใช่ครับ
เออก็ไม่บอกฉัน
เท่าไหร่ จะได้เซ็ตข้าวของต่อเราจะได้
เออก็รู้แล้ว
อ่าไปที่อยู่บ้านมาหรือว่าเรามา
เออก็นั่นแหละก็ถึงว่า
ดูครับเขาไปทำอะไรกัน
ที่จะเอาไปใช้พรุ่งนี้ไง ก็เรานี่แหละสองคนไปกองไว้นั่นน่ะ
อืม
เออมา
ใช่ใช่อันนี้ของของที่มาบริจาคเลยนั่นน่ะ
เราจะต้องใช้พรุ่งนี้
ใช่มันอยู่ข้างในคือตอนนั้นเราทำศาลาไง ก็เลยเอาไว้ข้างใน
ก็อ่ะ เดี๋ยวอัปเดตบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับเพิ่งมาถึง เดี๋ยวก็ขอตัวไปดูนั่ง ดูงานที่จะทำมีอะไรเหลือมั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ช่างเดี่ยวตรวจงานก่อนก็ได้
แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ